ก่อนค่ะ ไปเจอหนุ่มแม็คปวิชในงานบวงสรวงละครก็รักมันปักใจมา บอกเลยว่าหล่อออร่า หุ่น firm แบบสุดๆ เลยได้ขออัปเดตผลงาน และขยี้ว่าไปทำอะไรมา ซึ่งเจ้าตัวบอกว่า ลดน้ำหนักไป สิบสี่ กิโลกรัมค่ะ
ตอนนี้ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วก็จะมีแผนรักหักคานลุงครับผม แล้วก็สามสาวโคอีแร้งหลังจากปิดก็ได้ก็ได้พักสักสองสามเดือน ก็อยู่บ้านออกกำลังกายซะเป็นส่วนใหญ่น้ำหนักลงไปเยอะเหมือนกันครับ
ประมาณกี่กิโลคะ
จากก่อนที่จะถ่ายสองเรื่องนั้นนะที่พูดไปครับ
อืม
ไปแตะไปที่แปดสิบเก้าแล้วลงมาเหลือที่เจ็ดสิบห้า
โอ้โห
ก็ลดเยอะ
เกือบ สิบสี่โล
สิบสาม สิบสี่โล
อืมเห็นไหมมันออน
ครับ คีโต ไอ เอฟ
ทำทุกอย่างเลย
หลายๆอย่าง ก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิธีการกินการใช้ชีวิตครับ
เออก็คือลองดูหันมาสนใจสุขภาพในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
ก็จริงๆก็สนใจมาตลอดแต่ช่วงนั้นมันแค่ปล่อยตัวไปหน่อยครับ <laughs> จริงๆแล้วก่อนเปิดกล้องอ่ะ
อืม
ตอนไป fitting อ่ะคืออ้วนมาก
อือหือ
เลยขอขอเวลาปิ่นเพราะว่าเรื่องของอาปิ่นเปิดก่อนก็ขอขอเวลาเดือนนึงลดน้ำหนัก
ก็ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆส่วนมากใช้วิธีอะไรบ้างคะอ่ะนอกจากออกกำลังกาย
เดือนสองเดือน ลงมา กินครับคีโตผมกินคีโต
กินคีโตเลยเหรอ
แล้วก็ไอ เอฟ
อ๋อ
ครับผมสิบแปดหก
เออเพราะพี่อะแค่สิบแปดหก
เออสองมื้ออ่ะมันก็พอดี
เรากินมื้อเที่ยงมื้อเดียวด้วย
แต่ถ้าแต่ถ้า ใช่ถ้าถ้ากินมื้อเดียวผมว่ามันจะผอมไปหน่อย
คีโตก็คือไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลอะไรใดๆเลย
ใช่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 ถูกต้องก็คือกินไขมันดีกินโปรตีน
ทำได้ในช่วงที่เราแบบไม่มีละครเนาะ
อืมในช่วงที่ว่างใช่ใช่ไปเก็บตัวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอยู่ล็อกบ้านอยู่ ไม่ออกไปกินอะไรใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็ดูดีขึ้นเดินเหินมันเบาขึ้นครับต้องชั่งน้ำหนักบ่อยๆครับต้องดูตัวเองบ่อยๆ
เออเนาะแต่ว่ามันจะ
ครับ จะปล่อยไม่ได้อะ
แล้วอาหารกองมันก็แบบบางทีเราก็เลือกยากเนาะ
ใช่ใช่แล้วผมก็เลยขอไข่ต้มเขา
เออเนาะ
ชัวร์สุด
อืม
แคลอรี่น้อยสารอาหารครบ
โปรตีนได้
ใช่
หนุ่มแม็กหล่อออร่าแล้วก็หุ่น firm เหมือนที่บอกไหมล่ะคะ เรียกว่าขยี้มาให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการดูแลรูปร่าง แต่ต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองด้วยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง